สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง แต่ละมื้อบ่ได้ไปซะดอก ออกมาไร่มานามื้อนี้ ออกมาปุละโขพี่น้อง ปุละโขอันอ้อมนี่แหละหน้านี่เนาะ อ้อมน้องสาแล้วแล้วเนาะ มื้อนี้สิขุดต่อไปมาอ้อม เฮือหน้านี่ประมาณ ห้าหกเฮือนี่แหละ อ้อมเว้นพี่น้อง อ้อมเว้น <coughs> ปีหน้าปีนั้นแหละว่าสิ เดี๋ยวปุ เคิงกัน ปลูกเคิงปลูกนะจะปลูกผักบ่จะปลูกมัสลีมาแตงนี่เนาะ แต่ว่า ปีนี้นี่คือสิยังบ่ทันได้นั่นแหละ ยังบ่ทันได้ปลูกดอกเนาะเพราะว่าหูเราก็ยังบ่ทันได้แล้วอีกอย่างกับไฟเราก็ยังบ่ทันได้ดึงมาซ้ำเนาะ มันสิดึงมาแต่พุ่นละ ทางใหญ่ อันนี้แม่น หน้าอีถงหนึงเนาะ อันนี้แม่นหน้าคือบ้านนี่แหละอันนี้ถงนี้เนาะบ่ได้แม่น คนละถงกันกับตัวที่เราไปดูดหนองนะดูดป่า ถงนี้แม่นมันคือบ้านนะ มันคือบ้านเราก็เลยสิดึงไฟนี่ลงมานี่แหละมาเว้นอยู่หน้านี้ เพื่อสะดวกในการ ปลูกเคิงปลูกของอะไรเนาะปลูกผักปลูกมี ปลูกอะไรต่างๆ แต่ว่าคือสิบ่ทันปีนี้เนาะปีนี้คือสิประมาณ ปีหน้าพู้นแหละสิทันเนาะเพราะว่า เราสิขุดละโคก่อนละโคก็ ยามมันบ่พอนะว่าสิอยากเฮ็ดหมดก็ยามมัน <coughs> บ่พอเนาะเราต้องได้ใช้งบหลายเนาะ งบผัดบ่มีหลาย เราก็เลยสิเฮ็ดเอาโกมเอาประมาณสี่ห้าเฮือนี่แหละ เพื่อ อนาคตพู้นแหละเนาะบางเทื่อมีงบมีหยังเราก็สิ อ้อมเลยหน้า หน้าก็บ่ได้มีเดินดอกพี่น้องมีแต่ ทงเนี่ยนะมีตั้งแต่เฮือหน้า หน้าก็บ่ได้กว้างปานใดเนาะปีหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ห้าสิบสอบนี่แหละ ปีนี้ได้ห้าสิบห้า ถือว่าได้หลายกว่าหมู่ ได้หลายกว่าปีอื่นปีก่อนๆนะว่ามันได้หลายกว่าหมู่ ได้หลายกว่าปีก่อนๆปีก่อนๆนี่ประมาณสี่สิบปลายห้าสิบ ห้าสิบสองปีกายนี่นะ ปีนี้ได้ห้าสิบห้าถือว่า ได้ เกินคาดสมควรนะ เพราะว่าทงเฮาทงหน้านี้มันก็บ่กว้างส่ำ กับทงอื่นนะ ไปพี่น้องวันนี้เฮาสิ ไปขุดละโหก่อน นี่แหละ มันสิ ขุดไปตามเสือนี่แหละ ขุดไปตามขั้นนี้เนาะประมาณฮอด คือฮอดกงไม้พุ่นละแล้วก็สิ นี่คือคุณ ก็บ่ได้ห่างปานใดละบ่ได้ที่ปานใด บ่ได้ห่างบ่ได้ที่นะประมาณเมตรหนึ่ง โอ้มันก็เห็นพี่น้อง แกะมาตะบาน มันต่ำมันแน่น ตอนนี้เราก็ ขุดได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย เราขุดไปน้ำพังไปน้ำ ได้ลักเกิดประมาณเศร้ากว่าลักเนี่ย มาตั้งแต่ ตอนเช้าที่แล้วเนาะ นี่ก็ประมาณ มามากับประมาณ สิบโมงแล้วเนาะทีนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงเนาะบ่ายโมง ก็ขุดได้ หลายเติบแล้วล่ะ แล้วโคที่เราแก่ออกมากับมันหมดแล้ว แก่ออกมาแต่บ้านนะ ก็หมดแล้ว ยังสีขุดต่อไปอีกเนาะพูดละ ไก่กงไม้พูดละ แล้วก็ขึ้น ถึง ลัดไปเชิญ น้องซ่านี่พี่น้อง ลมแห้งๆพี่น้อง เลยหาเสื้อเป็นยาวมาเสื้อ หลังจาก ยานคุละโหแล้วเราก็สิไป หากินบัดนี้พี่น้อง หากิน มากินตอนบ่ายตอนเพลเนี่ย บ่รู้ว่ามันสิได้หยังเนาะเราสิขึ้นพู้นละขึ้นทางตีนดงพู้นละเนาะ ไป มาหากะหาเขตเนาะ มาหา เนี่ยเขต ตามหูอัน หูกลางโดดนี่เนาะ ตามหูละงูละควาย ที่เขาฟูงูฟูควายย่ำผล และมาหาแง่เขต แง่หู นี่พี่น้อง เขตที่เราได้มา นี่แหละ ตามหูอัน ลักไม้อันนี้แหละ บ้าน เฮาเอิ้นเอิ้นว่าไม้ขี้ดงเนาะ แต่บ่จักว่า บ่อื่นจะเขาเอิ้นว่าหยังเนาะ บ่อนที่เขา ผูกงูอะนะ เป็นยังไงเนาะไม้ขี้ดง สิผูกงูไว้ปลายหั่น ผูกเสือมันน่ะนะแล้วมันก็สิ จ้องงูก็สิจ้องลงไปแล้วมันหากิน <coughs> เนาะ และ เขาเจ้าจะย้ายไปตลอด หลักมันนะ หมดหญ้าหรือว่าหญ้าบางๆแล้วเขาก็ย้ายไป ไป ไปซักอยู่บนอื่น ในเมื่อว่าเวลาเขา ทอดออกมามันก็สิเป็น กลายเป็นหู หูแล้วก็ เขียดมักสิเข้าไปอยู่นั่นแหละมักสิเข้าไปสนอยู่ใน คู่รักไม้อย่างนั้นแหละ พี่น้องแล้วก็มาหา หาแง่ เราก็ หาเบิ่ง นี่พี่น้อง หูก็สิประมาณนี้แหละ แต่ว่าเราส่องลงไปมันบ่มี มันบ่มีเขตซ้ำ สิไม่ลองบ่ มันบ่เห็นเขต แสดงว่ามันบ่ได้เข้าไปอยู่ เราก็สิไปหา ตัวอื่น เด็กตัวนี้ มันสิเป็นหูอัน ลักงูธรรมดานี่ บ่ได้แม่นลักไม้ขี้ดง เห็นบ่พี่น้อง เขต เราสิเอาไม้แง่ลงมา แง่มันก็ สีออกมานะ นี่พี่น้องได้ ออกมาแล้ว นะพี่น้อง เขตกะ สิประมาณนี้ ตัวบ่ใหญ่ละ บางหู มันก็สิ มีสองตัวบางหูก็มีตัวหนึ่ง มันสิหักขามันก่อน ขออภัยนะ กองสั้นนะ ไว้ตรง นี่แหละ ตัวได้กินนี่ โอ้ยังอีกบ่ตัวนั้น เบิ่งนี่จะคือ บ่แม่นซ้ำ ไม้ ไว้พี่น้อง นี่เรามาฮอดที่ละฮอดหน้าแล้วเนาะฮอด เทงเขา เขียดกะ หน่อยหนึ่ง ว่าสิหากินมากินเพล คือสิบ่ได้กินเลือดตอนเพลนี่นะตอนเพลตอนบ่ายนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ มันได้สามโมงสามโมงปลายแล้วบ่ เราก็เลย บ่ได้ เฮ็ดดอกมีแต่สิเอามื้อเฮ็ดกินตอนแลงพู้นแหล้วเนาะ เอาไว้กินทางตอนแลง ไปกินอีก นี่นะน้องเบียร์ กำลังปลูก เบียร์ปลูกหั่นแหละ อันนี้เนาะ อะไร ตกแล้วบัดนี้ ว่าทางไหนบัดนี้ เดี๋ยวหดเช็คแล้วเนาะ ยาปลุกนี่ยาตัวที่เขาเจ้า เอาไปซื้อ เคี้ยวมะนะ เพราะว่าบางคนเขาเขาก็สู้ อีแม่ละผู้ เมื่อไรแล้วผู้ประมาณสามสามสิบเบนั่น กับอยู่เฮิรนอีกเรายังทันปลูกอีกนะ หากปลูกได้สักสามสิบเบประมาณนี้ ปลูกอยู่หน้ามันบ่ยังงามปานใด บัดนี้ก็ แล้วพี่น้องหมดยา ต่อไปก็คือซีเมนต์ เก็บพื้น ก่อนที่มือก็เนาะเก็บพื้นโคนมือ ดัง ตารางอะ เก็บพื้นที่รถไถฮะ คือสิบ่หลายปานใดดอกเพราะว่า พื้นก็เอามือจะหมดละยังน้อยนึงพื้นตัวใดที่มัน ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมเนาะและก็ ฝากพี่น้องกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนพี่น้อง